หลายคนคอมเมนต์ถามพี่บำนะครับว่า พาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางเอกสารเดินทางเนี่ยมันต้องเปียกน้ำเปียกขนาดไหนถึงจะใช้การไม่ได้ หรือว่าต้องดูยังไงก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเนี่ยมีพาสปอร์ตมีเอกสารแทนหนังสือเดินทางของแรงงานกัมพูชาอยู่ในมือสองเล่ม ดูเนื้อในแล้วเปียกน้ำเดี๋ยวจะไปดูข้อมูลว่า ยังอยู่ในประเทศไทยได้ไหมเล่มสีดำแบบนี้นะครับสำหรับแรงงานชาวกัมพูชานะก็ต้องดูที่เนื้อหาข้างในนะว่าเสียหายไปเยอะไหมโดยเฉพาะรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญ อย่างพวกรอยตราหนังสือเดินทางรอยตราประทับของตมของตัวนี้เป็นรอยตราวีซ่าเห็นแต่ลายเซ็นแล้วก็เวลาตรงนี้ หายหมดเลยเป็นสาระสำคัญเรามาเช็คข้อมูลในระบบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วปรากฏว่าเขา ยังมี เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ ที่จะอยู่ได้นะครับเนี่ยถึงวันที่สิบสามเดือนสองปีสองพันยี่สิบห้า ก็คือเขายังมีสิทธิ์ที่จะอยู่อยู่นะครับนี่เช็คในระบบนะสิ่งที่เขาจะต้องทำต่อไปก็คือไปออกไปทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ทำมาแล้วก็ต้องเอามาย้ายตรานะครับไปติดต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดในพื้นที่ที่อาศัยอยู่อยู่จังหวัดไหนก็จะมีตมให้เขาย้ายข้อมูลย้ายรอยตรานะครับจากเล่มเนี้ยเล่มเก่าเนี่ยไปไว้ที่เล่มใหม่ ก็จะใช้ได้ตามปกตินะครับแล้วคราวต่อไปก็ ระมัดระวังว่าอย่าทำให้มันเป็นแบบนี้อีกมันเปียกน้ำเปียกอะไรก็ใช้อย่างระมัดระวัง หาถุงพลาสติกหรืออะไรใส่ไว้ห่อไว้ดีๆสองเล่มเนี่ยก็เป็นของสามีภรรยากัน ก็ลักษณะเดียวกันเลย ขาดแล้วมีอายุใช้งานได้ แบบปีนี้สองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมอีกห้าปีนั่นนะแต่เมื่อมีปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับนี่รอยตราวีซ่าเท่านั้นเลย ก็ต้องไปทำเล่มใหม่นะมาเช็คในข้อมูลก็จะเหมือนกัน นะครับมีเขาเป็นข้อมูลที่เขายังมี เขาเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศไทยเพื่อทำงานเป็นแรงงานสามสัญชาตินะ มาดูเนื้อในแล้วมันเป็นแบบนี้ต้องเราต้องไปทำเล่มใหม่นะไปอยู่จังหวัดไหนทำงานที่จังหวัดไหน
สามซองครับ
พระรามสอง
ใช่
ติดต่อตมแถวนั้นแหละทำพาสปอร์ตด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้
ครับครับจะไปทำไม้ด้วยครับ
ใช่ค่ะเวลาจะขึ้นมาแล้วก็ทำไม้ด้วยค่ะ
ไปโอเคไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ